The Truth เจาะลึกจริง ข้าวกล้องหอมมะลิเกษตรอินทรีย์ จากศูนย์การเรียนรู้เกษตรอินทรีย์ตามรอยพ่อ เนื้อนุ่มหอมอร่อยทานง่าย ขนาด 1 กิโลกรัม ราคา 120 บาทเท่านั้น
มาติดตามเจาะลึกจริงกันค่ะ คอยดูเลยยับแน่นอน เจาะลึกพรรคพลังประชารัฐยุคตกต่ำ ปิดประตูแพ้ ศึกแย่งพื้นที่สสหลักสี่ ขณะที่พรรคไทยภักดี ม้ามืดมาแรง คาดแซงทุกโค้ง กำลังเป็นประเด็นที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากค่ะ หลังจากที่ทางด้านของศาลรัฐธรรมนูญ ได้อ่านคำวินิจฉัยเมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2564 ว่านายสิระเจนจาคะพ้นจากตำแหน่งสสเนื่องจากขาดคุณสมบัติ เพราะเคยถูกพิพากษาให้จำคุกมาก่อน และสั่งให้มีการจัดการเลือกตั้งซ่อมภายใน 45 วัน ซึ่งเป็นที่น่าจับตามองว่าแต่ละพรรคได้มีการเตรียมความพร้อม และมีการเปิดชื่อค่ะผู้สมัครลงชิงสสเขตหลักสี่แทนนายสิระกันอย่างคึกคัก โดยมีทางด้านของพรรคเพื่อไทยค่ะ ส่งทางด้านของนายสุรชาติเทียนทอง อดีตสสในเขตนี้ลงแข่งขัน ขณะที่ทางด้านของพรรคพลังประชารัฐค่ะ มีชื่อของนางสรัญรัตน์เจนจาคะภรรยาของนายสิระ และทางด้านของพรรคประชาธิปัตย์ก็มีการเตรียมส่งพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย หรือว่าผู้การแต้ม อีกคนค่ะที่น่าจับตามองก็คือพรรคก้าวไกล นายกฤษณุชาสรรเสริญจากอดีตพรรคอนาคตใหม่ ถึงอย่างไรก็ตามค่ะการเลือกตั้งซ่อมในครั้งนี้พรรคพลังประชารัฐที่มีการส่งนางสรัญรัตน์เจนจาคะลงแข่งขัน จะไม่ได้กินหมูเหมือนการเลือกตั้งเมื่อปี 2562 อย่างแน่นอน เพราะถ้ามองตามหลักความเป็นจริงแล้วเหตุผลสำคัญ และตัวแปรหลักที่ทำให้ทางด้านของนายสิระได้รับการเลือกเป็นสสเขต 9 นั้น ส่วนหนึ่งมาจากการที่ทางด้านของนายสกลธีภัททิยกุลจากพรรคประชาธิปัตย์ยอมถอยให้คะแนนจึงถูกเทไปที่นายสิระ เหตุใดถึงมองว่านายสกลธีคือปัจจัยหลักที่ทำให้ทางด้านของนายสิระได้เป็นสสเขต 9 ก็ต้องลองมองย้อนกลับไปดูการเลือกตั้งสสกรุงเทพมหานครเขตหลักสี่ในปี 2554 ชัดเจนว่านายสิระในนามพรรครักสันติได้คะแนนเพียงแค่ 2,437 เสียง ในขณะที่ทางด้านของนายสกลธีมาเป็นอันดับ 2 ได้คะแนน 25,704 คะแนน แต่พอมาในปี 2562 นายสกลธีดำรงตำแหน่งรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร จึงไม่ลงแข่งทำให้ฐานเสียงคะแนนที่ประชาชนเทให้นายสกลธีถูกโยกไปลงคะแนนให้กับทางด้านของนายสิระในนามพรรคพลังประชารัฐ จึงทำให้พุ่งขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งทันทีสูงถึง 34,907 คะแนน ที่น่าสนใจเข้าไปใหญ่ก็คือในวันที่ 22 ธันวาคม 2564 ทางด้านของนายสกลธีที่เรียกได้ว่าเป็นเจ้าถิ่นหลักสี่ในทางการเมือง ก็ได้ทำหนังสือลาออกจากพรรคพลังประชารัฐเป็นที่เรียบร้อย และที่น่าสนใจกว่าแค่การลาออกของนายสกลธีก็คือพรรคไทยภักดีก็ประกาศส่งผู้สมัครลงชิงเลือกตั้งซ่อมสสเขต 9 ด้วยเช่นกัน นั่นก็คือนายพันเทพฉัตรนรัตน์นักธุรกิจหนุ่มไฟแรงที่มีความสนิทสนมเป็นเพื่อนกับทางด้านของนายสกลธี อีกทั้งทางด้านของพลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ ซึ่งถือว่าเป็นคนดีที่คอยช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเขตหลักสี่มาอย่างยาวนาน ก็ประกาศลั่นว่าพร้อมให้ความสนับสนุนนายพันเทพในการต่อสู้กับศึก เพื่อหวังว่าจะสามารถปักธงแรกของพรรคไทยภักดีให้ได้ ทำให้หลายๆคนค่ะต่างหันมาจับตามองพรรคไทยภักดี เพราะการผนึกกำลังของคนมากฝีมือเข้ามารวมตัวกัน การเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้ม้ามืดอย่างพรรคไทยภักดี ก็เรียกได้ว่าน่ากลัวไม่น้อย และอาจจะโค่นพรรคการเมืองใหญ่อย่างพรรคพลังประชารัฐ หรือพรรคเพื่อไทยก็เป็นได้ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ 2565 ปีขานปีเสือ ปีใหม่นี้นะครับ สถาบันทิศทางไทยมีสินค้ามากมายของพี่น้องชุมชนต่างๆ ทั่วประเทศที่จะมานำเสนอให้เราได้อวยพรกันด้วยสินค้าของชุมชน มีตั้งแต่ราคา 199 บาท ไปจนถึง 888 บาท แพ็กเกจสวยงามนะครับ ช่วยกันสนับสนุนชุมชน ช่วยสนับสนุนสถาบันทิศทางไทย ให้ยืนหยัดอยู่คู่สังคมไทย ขอให้พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน มีความสุขทั้งร่างกายและจิตใจ
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ line @shopsi.store ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ